ศัลยกรรม หน้าอก ก็ไปทำให้ใหญ่ แต่หน้าท้อง มันต้องทำให้เล็ก ให้เป็นคนเอวบางร่างน้อย ที่มันเยอะๆอย่างนี้ มันเป็นส่วนเกิน เป็นไขมัน ถ้าอย่างด่วนๆก็ไปผ่าตัด เอาเปิด แล้วก็เลาะเอาชั้นไขมันออก แต่มีเจ็บ มีเสียตังค์ มันมีวิธีอื่นอีก ก็ทานให้น้อยลง แต่อย่างนี้ทานน้อยเท่าไหร่ มันก็ลงยาก ก็เหลืออีกวิธีเดียวเท่านั้นแหละ ก็คือออกกำลังกาย ส่วนที่เป็นหน้าท้อง ส่วนที่เป็นเอว ออกให้มันเยอะๆ แต่ถ้าออกออกหยุดหยุดมันก็ไม่ลด มันต้องออกสม่ำเสมอ 10 นาที 20 นาทีก็เอาไม่อยู่ ต้องเป็นชั่วโมง คือออกให้ตรงเนี้ยมันร้อน ร้อน เพื่อไขมันมันจะได้เหลวๆและละลายไปบ้าง แต่ก็มีวิธีอื่นได้อีกนะ เช่น นวด นวด นวดลดไขมันได้ ก็เลือกเอาจะใช้วิธีใด แต่เราก็ต้องลดไปทีละข้อทีละข้อ เหลือวิธีเดียวนะ วิธีสุดท้าย สองวิธีก็แล้วกัน สองวิธีสุดท้ายก็คือ ออกกำลังกาย แล้วก็นวดบ้าง นวดให้ร้อนๆ ให้มันยุบๆบ้าง ก็ทานน้อยๆนั่นหน่อย โดยเฉพาะพวกไขมัน มันอร่อยซะด้วยนะ โดยเฉพาะข้าวขาหมู ติดหนังติดมันนี่ มันอร่อย มันติดใจ แล้วมันก็มาติดในท้องในพุงเรานี่แหละ เป็นพุงเลย อย่างเงี้ย มันมาก มาก เลยเรียกว่าพุงยุ้ย พุงกระสอบ พุง ลดมันบ้าง จะเป็นการดี